สวัสดีครับอยู่กันเกม Teamfight Tactics นะฮะและก็สนามในวันนี้ผมจะได้รับเป็น Champion Duplicator อันหนึ่ง และก่อนจะไปรับชมกันในวันนี้นะครับก็ขอแนะนำตัวแทนจำหน่ายบริการเติมเกมออนไลน์กับร้านค้า OverTopup ครับซึ่งปัจจุบันเนี่ย TFT มีในเวอร์ชัน mobile นะเป็นเวอร์ชันของมือถือนะครับก็สามารถเติมเกมเติมเงินได้สะดวกกว่าง่ายกว่าและก็ที่สำคัญคือร้านนี้ให้ราคาที่ถูกกว่าซื้อด้วยตนเองนะครับก็สามารถเข้าไปติดต่อสอบถามเพิ่มเติมกันได้ที่ www.overtopup.com นะครับหรือติดต่อได้ที่หน้าแฟนเพจ OverTopup ได้เลย
I be cruising in my lane fast, call it high speed.
Augment อันแรกครับโอ้โห Duplicator อีกแล้วนะครับแต่อันนี้อันเล็กว้าไม่เอาไม่เอาไม่เอาวันนี้เราจะไปม่วงๆนะฮะไหนๆได้มาเป็นแชมเปี้ยนแล้วนะครับผมว่าจะไปสัก4 บาท 5 บาทหน่อยจะได้ใช้แบบคุ้มๆนะครับอ่ะมีอะไรช่วยเพิ่มเงินไหมเหมือนจะไม่มีนะฮะว่าไปเวลยากเลยงั้นก็เดี๋ยวเอาเพิ่มความเร็วมานะครับก็จะทำให้ unit ของเราเนี่ยได้รับความเร็วการโจมตี 12% ได้ธนูมาอันหนึ่งด้วยตอนนี้เรามีกุนซูนะฮะอาจจะไปทางกายภาพหรืออะไรที่มันใช้กุนซู
A lot to consider.
ก็เดี๋ยวลองดูกันฮะเน้นๆไปทางตัว4 บาท 5 บาทครับพยายามจะเก็บตังค์ให้ไปถึงนะ <laughs> อ่ะรอบนี้ฮะเจอกับอีโมนะครับได้เคนเนนมาเป็น headliner ฮะซึ่งอีโมเนี่ยก็ ตอนแรกผมก็มองไว้ครับเพราะว่าผมได้อามูมูมาแต่ตัวที่ใช้กุนซูมันก็เหมือนจะไม่มีฮะนอกจากว่าจะให้เวกหรือเปลี่ยนเป็นอย่างอื่นนะครับอย่างไททันอะไรอย่างนี้ให้ป๊อปปี้ก็ได้ความเร็วจากอักเบนนิดหน่อยก็พอได้นะครับ มาแล้วครับ headliner เก็บตังค์ของเราเคซันเต้มาฮะหา steal ด้วยขาดอีกหนึ่งตัว รอบนี้ครับเจอกับ True Damage นะฮะได้อักเป็นมาเป็นแจ๊สผมเปลี่ยนตัว damage ออกมาเป็นเคลนะครับเคลถ้าคุณซู2อันก็น่าปั้นดีไปใช้ต้นเกมไปก่อนนะครับแล้วเดี๋ยวค่อยไปเปลี่ยนตัวแพงที่หลังไม่ติดปัญหาอะไรในรอบนี้นะครับได้แนวหน้ามาเป็นการเดียนก็ช่วยสร้างโล่ให้นิดหน่อย ตัวออกมาเป็น Echo ฮะ Sentinel เดี๋ยวเอามาเปิดก่อนแล้วกันนะครับหรือไม่เราก็เล่นTrue Damage ก็ได้นะฮะผมมีเคนเนนอยู่ลงตัวต่อไปแล้วก็อาจจะหาเซนน่ามาแทนเคล ส่วนในรอบนี้ฮะเซลฟีนครับ KDA ได้ super fan มาขั้นหนึ่งฮะได้ไอเทมฟรีมาแล้วก็ไอเทมโบราณเป็น sniper นะครับได้ damage เพิ่มเติมและก็เหมือนว่าจะไม่ไหวนะไอเทมเรายังไม่ได้ใส่เสียดายฮะ Heartsteel ยังไม่ได้เปิดครับยังไม่ได้เก็บตังค์เก็บแต้มเลย ไอเทมครับเลยเรื่องคู่ที่3เดี๋ยวผมไปเอาเป็นตัวอัลเฟริออสด้วยกันเราจะได้เก็บตังค์กันสักที ไปครับเดี๋ยวเปิดเป็น Heartsteel ขั้นหนึ่งนะเก็บตังค์กันหน่อยแล้วก็เดี๋ยวหาเซนน่าฮะมาแทนเคลมันก็จะลงตัวที่ Rapid Fire ได้ True Damage รอบนี้เจอกับ KDA ฮะมีเป็นจริงครับทำแนวหน้าไป 2 อย่างเลย Guardian 1 Sentinel 1 แล้วก็มีอัลเฟริออสที่ยังไม่ได้ใส่เทมฮะรอใส่ให้เซนหน้ายังไงเราก็ใช้ชั่วคราวอยู่แล้วเราจะเก็บเงินนะครับอ่ะรอบนี้เหมือนจะไม่ไหวนะครับแพ้ไป เคียวมาอีกตัวนึงครับแล้วตอนนี้เซนหน้ามาแล้วโอเคเดี๋ยวเราเคลียร์ตัวที่ไม่ใช้ดีกว่าจะได้เก็บเงินกันสักที อ่ะได้10 บาทครับส่วนลักนี่เก็บไว้เผื่อโยกเผื่อโยกรอบนี้ฮะเจอกับมิดฟอร์จูนครับอันนี้น่าจะมิดฟอร์จูนยาวแน่ๆเลยได้มา2ดาวแล้วไอเทมก็ธนูฮะตอนนี้ก็กุนซูเรียบร้อยแล้วนะครับได้ Heartsteel มาขั้นหนึ่งช่วยเก็บเงินด้วย อ่ะเดี๋ยวเราไปที่20 บาทนะครับค่อยๆขึ้นค่อยๆขึ้นไม่เอาแล้วลักช่างมันฮะ ไอเทมครับผมได้เพิ่มเติมมาเป็น Reforger ฮะแล้วก็ได้ซาบิล่ามาในอันนี้เนาะน่าสนใจน่าเอามาใช้แก้ขัดไปก่อนแล้วก็สุดท้ายออกมาเป็น เข็มขัดครับ อ่ะเงินฮะเก็บได้32ครับรอขึ้นเวล6จะใส่เซนหน้าลงไป เจอกับ KDA ฮะอันนี้มาเป็นอากาลิแล้วอ่ะ headliner ยังไม่มีนะครับอาจจะทำบลูเซอร์มาแทงฮะเก็บตัวบลูเซอร์ไว้พอสมควรแล้วก็อากาลิได้ IE มาแล้วนะครับอาเฟเราแตกก็ damage หมดไม่น่ารอด augment ที่2ฮะ เบสเฟนน่าสนใจสุดแล้ว ไอเทมโบราณผมอยากได้อะไรที่แบบว่า เสริมทีมสักหน่อยเอ้านี่ดีกว่าดอกเบี้ยนะฮะเพิ่มเป็น7ทองแล้วก็ตอนนี้ได้เงินมาทำให้แบบโอเค60ได้เลยผมรอรอบหนึ่งได้70เลยนะฮะได้เลย มีเพียงไม่กี่ครั้งที่เราหยิบ augment นี้มาแล้วเราจะเก็บดอกเบี้ยเท่าที่มันให้มานะ ก็ครั้งนี้ฮะเพิ่งจะได้ใช้เนี่ยแหละฮะปกติได้มาก็คือลงยับเลยนะครับใช้เงินเลยอ่ะเดี๋ยวคราวนี้เก็บดอกเบี้ยกันหน่อยฮะเก็บดอกเบี้ย7บาทน่าจะยิงยาวไปถึงเวล8ได้แต่แต้มเนี่ยเหลือเท่าไหร่ไม่รู้นะ เคสเต้ฮะ2ดาว2ตัวนะครับแล้วก็เงินมะไม่ใช่ฮะติฟโกปโอเคจะได้ใช้ไปก่อน ผมเอาติฟโกปให้อามูมูไปนะฮะเผื่อว่าออกมาเป็นของแท้งมันก็พอได้ใช้ครับไอตัว damage ไปของแท้งออกมาคือไม่ได้ใช้เลยอะรอบนี้ฮะเจอกับ True Damage นะครับแม่มีคนทำเซนหน้า2ดาวแล้วนะครับเหมือนว่าจะยิงยาวเลย ไอเทมครับได้เลือกคู่ที่2ฮะเดี๋ยวขอเป็นไอเทมแท้งหน่อยจะได้ใส่ให้เลยตอนนี้ต้องเริ่มใส่ไอเทมแล้วแหละฮะเพราะว่ามันเริ่มเจ็บละแม้ว่าเราจะเก็บแพ้ต่อเนื่องนะ อ่ะโอเคฮะไปที่เวล6ครับเหลือตังค์78เก็บตังค์70นะครับได้ดอกเบี้ย7บาททุกรอบแล้วก็ใส่เซนหน้าไปเดี๋ยวใส่เป็นกุนซูเลยแล้วกันนะครับกุนซู B2 Damage ตัวต่อไปลง True Damage ขั้น2ก็ได้ อันนี้คือมาใช้ชั่วคราวนะครับกุนซูมาอย่างนี้ก็อาจจะไปลงเลยที่เจ้า Ezreal หรืออะไรที่มันใช้กุนซูครับตัว4บาทก็พอจะมีบ้างเคสลงเคสลีนอะไรอย่างนี้นะอ่ะรอบนี้ฮะก็ไม่ไหวอยู่ดีครับ damage เรามันไม่เพียงพอแต่อย่างน้อยก็พอจะยืนได้พอจะยิงเข้านิดหน่อยนะครับได้ true damage มาหน่อยอ่ะอดทนไว้ก่อนอดทนไว้ก่อน มีเซตมานะฮะขาดโยได้อีกตัวหนึ่งเราจะไป Heartsteel 5ได้นะ รอบนี้ฮะ pentakill นะครับมีหุ่นโดดมา stun นิดหน่อยมิสฟอร์จูนฮะตอนนี้กุนซู2อันนะครับได้แจ๊สมาขั้นหนึ่งติดดาบมาหนึ่งอาจจะรอไปทำเป็น critical นะฮะขาดถุงมือครับอ่ะรอดไม่รอดครับอาบูบูของเราโอ้โห skill มาอย่างแรงเลย critical ด้วยได้ IE มาเป็นของติฟโกฟนะฮะแต่ก็ไม่ไหวอยู่ดี พักกันรอบดึงครับลงเลเวลรัวๆตอนนี้ไปที่เวล7ได้อยู่มั้งไปทิ้งไปขายไป46 แต้มแล้วนะฮะผมอาจจะหยุดแค่ที่เลเวล8นะครับแล้วก็หาสุ่มตัวที่จะใช้กันไป9ไม่น่าจะไหวมีแต่เลเวลสู้ไม่ได้ฮะต้องทำขึ้น2ดาวอีกนะอ่ะรอบหน้าฮะกล่องจะได้เปิดแล้วนะครับก็ไป8พอดีเลยรอบหน้ามีเท่าไหร่เดี๋ยวใส่ไป8แล้วก็เจอกับ KDA นะฮะ อากาลิมา item 2ชิ้นแล้วมีกากัสครับ item tank จัดเต็มมาเลยฮะแน่นอนครับสู้ไม่ได้หรอกเซนด้าดีใส่ item จัดเต็มมาแล้วเหมือนกันนะครับพร้อมให้กับ Ezreal นะแต่ก็ไม่ไหวอยู่ดี Augment สุดท้ายฮะมีแพนโดร่าน่าจะไม่จำเป็นนะครับมีบิ๊กแกปแบ็คได้ item เพิ่มเติมมานะฮะมี stat นะครับและก็ Contagion ฮะได้ damage เพิ่มเติม ไป item ดีกว่า ออกมาเป็นเซต Heartsteel ฮะแต่ไม่รอแล้วครับไปเวล8แล้วเดี๋ยวสุ่มหา Headliner 4 บาทกันอ่ะเดี๋ยวทำ Heartsteel คืนมาก่อน มาแล้วฮะ Ezreal แต่ไม่ใช่ตัว Headliner ครับเสียดายเสียดายเสียดายอ่ะแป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 ะ มีคาทัสนะฮะมีอาลิอ่ะเดี๋ยวลองดึงมาอาเฟฮะ2ดาวใช้ไปก่อน อ๋อทวิตเฟดว่ะ ทวิตเฟดได้ไหม item มีนี่อยู่ฮะจีว่ากันเล็ตอยู่นะครับได้อยู่ได้อยู่เอ้าโอ้โหของเต็มอีก ก็ทวิตเฟดเดี๋ยวเป็นกัตเล็ตนะครับมีกุนซูอยู่ในบอร์ดตรงกลางอีกอันหนึ่งก็มีใจแอนอยู่นะครับส่วน IE เราไปให้เป็น Ezreal ก็ได้ครับ ทวิตเฟดนี่เป็นดิสโก้ด้วยนะ <laughs> ไม่ได้เป็นดัสเลอร์ไม่ได้เปิดเลยนอกจากว่าจะหาบิดแข้งมานะฮะก็จะทำเป็นเซนติเนลอ่ะเอาของหน่อยเอาของหน่อยมันเต็มมากเลยเมื่อกี้ฮะยังไม่ได้หยิบมาใส่อ่ะใจแอนใส่ไปแล้วก็ IE ฮะเดี๋ยวใส่ให้กับ Ezreal นะครับสุดท้ายกุนซูให้กับทวิตเฟดนะฮะซึ่งมันจะขาดมานาลืมเลย ไม่มีโชจินนะฮะ <laughs> ลืมเลยลืมเลยน้ำตาไม่มีนะครับอ่ะ Ezreal ฮะเดี๋ยวขอใส่เป็นนาชอทูธนะพอ skill ปุ๊บมันจะได้ยิงเร็ว Ezreal เราไม่มีกุนซูครับไอเทมอาจจะสลับสลับกันนิดนึงนะฮะเพิ่งรื้อทีมมันก็มั่วๆนิดนึงอ่ะรอบนี้ฮะเซนน่า3ดาวมาแล้วนะครับคู่กับ Rapid Fire และก็ True Damage ฮะแจสมาไม่ได้ใช้ฮะส่วนไอเทมอีกเซตหนึ่งมันก็จะเหลือ Sunfire นะผมมีแล้วผมอยากเปลี่ยนเป็นอย่างอื่นอ่ะรอบนี้ครับรอดไม่รอดฮะมานา Twisted Fate อาจจะช้าหน่อยแต่ได้กุนซูมาช่วยเร่งฮะแล้วก็ได้ความเร็วจาก augment นิดหนึ่งเดี๋ยวรอเปิดดิสโก้นะฮะน่าจะได้ความเร็วมาอีกนิดหนึ่งเหมือนกัน ไอเทมครับอยากได้น้ำตามาเป็น Redemption ฮะจะได้ฮิวแนวหน้าหน่อยหรือเอาไปทำเป็นโชจินก็ได้แต่ดาบไม่มีแล้วนะครับเอาเป็น Redemption นี่แหละ เดี๋ยวแนวหน้าหนามานา Twisted Fate ก็มาเองนะฮะอ่ะใส่ไปให้โบดิไคเซอร์นะครับอามูมูเนี่ยเดี๋ยวรอขายเนาะไม่2ดาวสักทีเดี๋ยวเราเอา Sentinel Tank นะครับดิสโก้ Sentinel ก็จะมีเป็นบิดแข้งสามารถเปิดได้ขั้นหนึ่งพอดี ยอลิกครับยอลิกอ่ะมาแปะไปก่อนได้โมเชอร์ขั้นหนึ่งเดสเลอร์หายอีก อ่ะเดสเลอร์มา รอบนี้ครับเจอกับสเปลวิเวอร์ฮะมีอาริโชจินซาติกชีฟนะครับรอดไม่รอดฮะอยู่ที่ Twisted Fate ครับมานามาช้าหน่อยฮะแต่ได้ skill แรงครับ ข้าวไม่ได้เท่าไหร่เลย <laughs> อ่ะยังมีแท้งอยู่ครับเป็นโมดิไคเซอร์กับเอ็กโคฮะแล้วก็ Ezreal ยิง skill ไปครับช่วยได้นิดเดียวและ Twisted Fate skill รอบ2ครับเรียบร้อยเลย ก็ได้อยู่นะไม่มีโชจิน โอเค เฮ้เอา <laughs> ไอเทมรอยไปบ้านอื่นอ่ะเดี๋ยวสุ่มหาตัวฮะให้ทีมเราแน่นขึ้นอีกนิดหนึ่งครับได้เคนมาฮะ1ตัวเคนไปแทนอเฟลิออสนะครับสติลยังคงอยู่ครับแต่จะอยู่แค่ขั้นเดียวพอละเอามาเปิดกล่องสักรอบหนึ่งครับอ่ะ Ezreal ฮะอีก1ตัวแล้วบิดแคลงมาแล้วครับบิดแคลงก็เดี๋ยวรอเปลี่ยนกับเคซันเต้นะฮะเดี๋ยวขอเปิดกล่องรอบหนึ่ง จะเริ่มโละตัวถูกทิ้งแล้วนะครับรอบนี้ฮะเจอกับเคล3ดาวกุนซู2อันแล้วมีใจแอนมี pentakill ขั้นหนึ่งนะฮะเอ็ดหลอดน่าจะ1เหมือนกันอ่ะเหมือนว่าจะสู้ได้อยู่นะฮะ skill Twisted Fate เก็บกวาดไปได้เยอะพอสมควรมี Ezreal ยิงซ้ำต่ออีกนิดหน่อยนะฮะยังไงยังไงตู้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 เรียบร้อย Ezreal ฮะ2ดาวครับได้ Twisted Fate มาอีก1ตัวฮะไอเทมจากฮาร์สติลก็ออกมาเป็นโอ้โหเข็มขัดอีกแล้ว ลองดูไอเทมกันหน่อยฮะไอเทมเพิ่มเติมออกมาในรอบนี้ก็จะมีเป็นผ้าคลุมนะครับแล้วก็โอ้โหดุ๊บเอาวะมีแวว4บาท3ดาว โมดิไคเซอร์ฮะ2ตัวนะครับ2ดาว2ตัวส่วนในเอ็นวิวครับเดี๋ยวหาไอเทมให้กับ Ezreal อันที่3นะครับก็ไปเจาะเกราะไปเจาะเกราะเจาะเกราะก็ Last Whisper นะครับไปจะได้ยิงเข้าหน่อยแล้วก็หมดเวลาครับอ่ะเดี๋ยวผมทำไอเทมแท้งฮะมันก็จะเป็นอีเวนต์ชาวเจาะเดี๋ยวนะ เจาะอีกแล้วเหรอ เอาเจาะซ้ำเจาะซ้อน ไม่เป็นไรฮะเรามีเป็น Reforger อยู่ฮะได้เปลี่ยนไอเทมอยู่แต่เดี๋ยวขอให้แนวหน้าแบบแน่นๆกว่านี้หน่อยตอนนี้มีไอเทมอยู่แค่ตัวเดียวนะครับแนวหน้าเดี๋ยวเปลี่ยนมาไม่ใช่ไอเทมแท้งเลยก็จะงานหยาบอ่ะรอบนี้ครับชนะไปฮะอันนี้ไม่มีดัสเลอร์นะฮะก็สู้ได้อยู่นะ โอเคงั้นก็ไม่ต้องมีมันฮะ Twisted Fate เป็นดิสโก้ก็มาเป็นนี่เลยตัว buff เลย <laughs> อ่ะเคลียร์ตัวฮะเก็บตังค์70นะครับผมว่าตอนนี้น่าจะเริ่มยิงยาวได้เดี๋ยวเราไปสุ่มเวล9แล้วกัน Ezreal 2ดาวแล้วน่าจะไหวน่าจะไหว เก็บตังค์70ฮะรอไปที่เวล9นะครับรอบนี้เจอกับ KDA ฮะอาริซึ่งก็มีอากาลิโดดมาล้วงนิดหน่อยฮะ Twisted Fate เราไม่น่ารอดครับเรียบร้อยฮะ skill ได้ครั้งเดียวฮะรอบนี้แต่มี Ezreal 2ดาวครับช่วยเก็บกวาดไปเหลืออาริกับอากาลิแล้วครับอาริแตกไปเหลืออากาลิสุดท้ายนะครับเอ็กโคช่วยแทงนิดหน่อยเอ็กโคตายไปอ่ะ skill Ezreal โอเครอดอยู่ มีจินมาฮะมาเปิด Big Shot นะครับไปที่เวล9เลยไหม ไปดีกว่า ไม่ไหวแล้วเมื่อกี้เกือบแตก โอเคฮะเราหา Twisted Fate อีกแค่3ตัวนะครับเราจะได้3ดาวแล้วแต่ไม่เจอนะครับโซน่าน่าจะไม่ได้ใช้มั้ง โมดิไคเซอร์ฮะรอขึ้น3ดาวแล้วเดี๋ยวต้องเหลือช่องให้กับจินอย่างน้อย4ช่องนะครับ โอเคโซน่าไม่ใช้ รอบนี้ฮะ KDA ครับ3ดาวเป็นลูลูครับได้ Big Shot มาช่วย damage อีกนิดหนึ่งฮะแล้วก็ได้ป้อมของจินอยู่ที่ว่าจินจะสร้างป้อมมาช่วยยิงทันหรือเปล่าครับไอเทมไม่ได้มีให้นะฮะก็จะช้าหน่อยส่วนความเร็วก็เหมือนจะ fix ตายตัวนะครับไปเพิ่ม damage แทนอ่ะ Ezreal ผมกำลังจะตาย Ezreal โอ้โหยังไม่ได้ยิงเลยนะครับ blink มาตายชัดๆฮะแล้วก็มีเป็น Twisted Fate ครับกับป้อมของจินฮะยิง ยิง ยิงโอ้โห ช่วยได้นิดหนึ่ง หมดแต้มแบบใกล้เคียงกันมากเลยอ่ะมีที่1ที่2อ่ะค่อนข้างห่างน่ากลัวมากเลยนะฮะอ่ะไม่มีใครเอาเคนเนาะเดี๋ยวเราหยิบเอง จะได้ขึ้น2ดาวแล้วก็ได้มา Bloodthirst ด้วยฮะค่อนข้างดีอ่ะรอบนี้ได้ Twisted Fate มาอีก1ตัวฮะขาดอีก2ตัวนะครับแล้วผมยังไม่ค่อยเห็นคนเล่นเท่าไหร่นะมันน่าจะต้องเจอบ้าง ยอลิกมายอลิกมา บิดแข้งครับขึ้น2ดาวฮะหนาขึ้นมาอีกนิดหนึ่งนะครับโอเคต้องเคลียร์ตัวว่ะ <laughs> ไม่งั้นนี่จินสร้างป้อมไม่ได้ครับ มันไม่มีตัวอะไรเคลียร์โมดิไคเซอร์รอขึ้น3ดาวนะครับงั้นก็ไม่ทำขึ้น3ดาวแล้วอ่ะเก็บตังค์ เจอกับเพนตาคิวนะฮะเฮเลเนอร์คาทัสมาทีมเขานี่ก็เวียโก้ฮะรอลุ้นขึ้น3ดาวครับตอนนี้แนวหน้าหนาขึ้นมาพอสมควรแล้วอย่างน้อยก็2ดาวกันยกทีมนะครับขาดแค่ไอเทมตอนนี้อยู่แค่โมดิไคเซอร์อย่างเดียวเลยยังไม่ได้เปลี่ยนเท่าไหร่ฮะและ Ezreal ยิงกวาดไปได้ damage พอสมควรนะครับขาดฮิว Ezreal กำลังจะแตกครับเกือบแตกได้ดิสโก้ช่วยไว้ชนะไปฮะ มา Twisted Fate อีก 2 ตัวครับ อ่ะ item Heartsteel ฮะออกมาเป็นผ้าคลุมนะครับโอเคค่อยว่ากันเดี๋ยวสุ่มกันต่อฮะEzreal มาครับ ไม่เปลี่ยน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 เพราะว่าเปลี่ยนไปก็คือยังไม่3ดาวเอาชัวร์ๆก่อนตอนนี้ Twisted Fate ใช้ได้นะฮะไม่จำเป็นต้องเสี่ยงเปลี่ยนออกครับอ่ะสุ่มกันต่อสุ่มกันต่อ Twisted Fate ขาดอีก2ตัว Ezreal ค่อยหาใหม่นี่ไง Ezreal มาอีกตัวฮะไว้ได้2ดาว2ตัวครับและสุ่มเจอค่อยเปลี่ยนดีกว่าฮะ รอบนี้ KDA มาครับก็อากาลีครับมาล้วงเหมือนเดิม Twisted Fate เราน่าจะแตกเหมือนเดิมแหละมีไคสาฮะขึ้นมาเป็น3ดาวครับไคสาคุณซูด้านหลังฟรีๆเลยและก็อากาลีมาล้วงแล้วเรียบร้อยครับแต่อากาลีเหมือนจะเหลือ1ดาวนะครับไม่รู้คนละทีมหรือเปล่าแต่ชนะไปแล้วฮะ damage พอๆกันเลย Twisted Fate กับ Ezreal นะฮะถ้าได้ไอโอดิกมาคือน่าจะดีกว่านี้อีเวนต์เช้าผมยังไม่ได้เปลี่ยนออกเลยนะครับ แล้วก็ Twisted Fate ฮะ2ดาว2ตัวฮะขาดอีก1ตัวเท่านั้นเอง มันต้องมาแล้วฮะตัวสุดท้ายครับมันต้องมาแล้วนะฮะกีฬาอีฮะไม่ได้ดึงไว้นะครับก็เดี๋ยวข้ามไปฮะหาตัว4บาทเล่นแล้วกันฮะรอบนี้หยิบมาเป็นไททันนะครับอ่ะมา จินครับยังไม่2ดาว มีเคนครับขึ้น2ดาวเรียบร้อยใบ1ตัวฮะตัว5บาท และ Ezreal ก็จะมาเหมือนกันนะครับขาดอีก2ตัวฮะผมอะไรก็ได้เลย Ezreal ก็ได้ Twisted Fate ก็ได้เลยนะครับ Twisted Fate ขอตัวเดียว Ezreal ขอ2ตัวอ่ะจินครับไปก่อนฮะ2ดาวและเคนอีก1ตัว โอเคเราจะไม่เสี่ยงขายตัวใดตัวหนึ่งนะฮะเราเก็บตัว4บาทไว้จะได้เจอตัว4บาทที่อยากได้นะครับใช้มันทั้ง2ตัวเลยแหละอ่ะรอบนี้ฮะเจอกับ True Damage ฮะเซนน่า3ดาวด้านหลังเลย True Damage น่าจะ6นะครับแต่อาเฟมาเป็น Rapid Fire ขั้น1และด้านหน้าอย่างหนาเลยฮะยิงไปฮะ Ezreal เก็บเซนน่าไม่ได้ฮะอีกนิดหนึ่ง เรียบร้อยเกือบไปเหมือนกัน โมดิไคเซอร์อีกแล้วครับมาบ่อยมากเลยอาจจะ3ดาวได้แล้วนะถ้าไม่ขายเพื่อป้อมจินนะครับแล้วก็หมดแล้วฮะตังค์อ่ะ อุ้ยตัวหนึ่งไม่มาเลยวะจินอีกแล้วนะฮะอันนี้ขาดอีกเยอะเลยครับแล้วตัว5บาทด้วย <laughs> สุ่มเจอยากกว่า4บาทเยอะโอ้โหและช่องอย่างเต็มโอ้โหต้องเคลียร์1ตัว เคลียร์1ตัวเคลียร์1ตัวไม่มีด้วย1ตัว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 อะไรดี1ตัว ย่อเลยเหรอ จินนี่แหละไป คงจะไม่ได้3หรอกรอบนี้ครับเจอกับโอ้โห Twisted Fate ฮะคิดว่าไม่มีแล้วมีจนได้นะครับได้มาเป็นนี่ฮะ Headliner ครับเท่ากับว่าใน pool นี่หมดแล้วนะครับเขามีในคลัง1ตัวครบ10แล้วนะครับไม่มีทางเจอแน่นอนเสียดายมากฮะหา Twisted Fate 3ดาวไม่ได้ครับไปลุ้น Ezreal แทนแล้วครับ หรือไม่ก็เก็บทีมนี้ไปเลย อ่ะโอเคฮะมาลองลุ้น Ezreal ก็ได้ฮะ Ezreal ขาดอีกนี่ไงอีก1ตัวอีก1ตัวนะฮะขาดแค่ตัวเดียวไม่จำเป็นต้องขาย Headliner ครับผมว่าใช้ไปก่อนนะครับไว้สุ่มเจอดีกว่างบเราไม่ได้มีเยอะขนาดนั้นฮะไม่ต้องเสี่ยงขายแล้วก็ไม่เจอนะครับ โอเคไม่เป็นไร เรายังสามารถแพ้ได้อีกครั้งหนึ่งฮะยังไม่ต้องทุ่มสุดตัวนะครับรอบนี้ฮะเจอกับแอนนี่นะฮะ Spellweaver อ๋อแต่จะเป็นลูลูนะฮะลูลู3ดาว skill รัวๆฮะโชจิน2อันอาร์คแองเจิล1ไหวไหมเนี่ยดูเยอะมากเลยฮะศัตรูเก็บกวาดไม่ทันครับแล้วก็มีอากาลิฮะมันล้วงนิดหน่อยด้วยครับ Ezreal เรากำลังจะแตกครับดูเหมือนรอบนี้จะไม่ไหวแล้วนะฮะแนวหน้าเราหายหมดแล้วครับเรียบร้อยฮะแพ้ครับ ยังได้อีกรอบนึง Ezreal Twisted Fate Ezreal Twisted Fate ไม่มีเลย4บาทโหอะไรวะงั้นเป็นยอริกโอ้โหแล้วได้เลือกคู่สุดท้ายด้วยยอริกก็ไม่ได้ขึ้น2ดาวครับก็ item งั้นไปแท้งแล้วกันฮะไป item tank ไป อ่ะโอเคฮะตอนนี้น่าจะต้องสุดตัวแล้วนะครับเพราะว่าแพ้ไม่ได้แล้ว7แต้มสุดท้ายโอ้โห Reforger อย่างเยอะไปสุ่มหากันฮะ Ezreal สุดท้ายไม่เจอต้องขาย อ่ะไม่มีโอ้โห Twisted Fate จะหลงมาให้สักตัวไหมบ้านเขาแบบขายหน่อยไหม <laughs> อ่ะเดี๋ยวเราขายยอริกฮะยอริกไม่สองครับมาสุ่มกันต่อฮะ ไม่เจอว่ะต้องขายอีกขายอีกขายจินแล้วกันครับเผื่อเจอ Twisted Fate ฮะ ไป โอเค เรียบร้อย Ezreal 3ดาวเรียบร้อยครับแปะ item ก่อนนะฮะ Bramble Vest ครับติปโกฟฮะแล้วก็ ให้ Twisted Fate ตัวที่2แล้วกันไปลองดูฮะรอดไม่รอดครับและรอบนี้เจออากาลิ2ดาวนะครับมาล้วง Twisted Fate ไม่เป็นไรฮะเรามีตัวแบกใหม่เป็น Ezreal 3ดาวครับเรียบร้อยฮะเก็บกวาดไปพอสมควรแล้วก็ชนะไปฮะ3ทีมสุดท้ายนะฮะคนที่ใช้ Twisted Fate แตกไปแล้วฮะเราก็รอลุ้น3ดาวได้อยู่ขาดอีก3ตัวนะครับใช้ต่อไปใช้ต่อไปไม่ต้องขายทิ้ง ได้ยอริกฮะกลับคืนมาครับเอามาลงเหมือนเดิมนะฮะ เหลือ6บาทกับ Twisted Fate อีก3ตัวครับก็ยากอยู่นะฮะตอนนี้ก็แต้มจะหมดกันแล้วนะครับเผลอๆอาจจะรอบสุดท้ายก็ได้ แล้วก็ไม่เจอนะฮะเรียบร้อย รอบนี้ฮะ pentakill นะครับเคล3ดาวเป้าหมายแบบเยอะมากๆเลยทั้งหุ่นทั้งหนวดนะฮะโอ้โหโคตรเยอะเลยรอ Ezreal ฮะยิงกวาดแต่ใช้เวลานานหน่อยฮะต้องรอ skill รอบที่3ฮะถึงจะยิงกวาดไปได้ครับเรียบร้อยฮะชนะไปครับ โอเคฮะมาลองดู item มาหน่อยน่าจะให้เคนอ่ะเคน2ดาวขาด item อีกชิ้นหนึ่งครับ โอ้ไม่มีอะไรเลยเอา hard ไปแล้วกันนะครับเอ็กโคไป ได้จินมาอีกตัวฮะรอลุ้นจิน2ดาวกันดีกว่านะครับปิดจบสวยๆตอนนี้คือรอบสุดท้ายแล้วฮะ2ทีมสุดท้ายแล้วโอ้โหไม่เจอตัวงั้นขายยอริกนะครับ โอเค ทีมสุดท้ายเป็น Emo 4นะครับลูลูอ่ะหมดเวลาแล้วนะครับขอขยับตำแหน่งนิดนึงไอเทมยังไม่ได้เปลี่ยนฮะอีเวนต์ชาวก็ยังอยู่ซ้ำซ้อนหน่อยไม่เป็นไรอย่างน้อยก็ได้พลังป้องกันกับกันเวทนะครับอ่ะมาลองดูกันฮะอันนี้ลูลู3ดาวมีซิกมาแล้วก็เปิด Hyper Pop ขั้น2นะครับ headliner เป็นป๊อปปี้ฮะป๊อปปี้ทุบรัวๆอยู่ทางซ้ายมือครับแต่เข้ามาไม่ได้ฮะติดเคนครับเคนช่วยแทงและตีดูดเลือดลดความเร็วการโจมตีไปฮะแล้วก็เรียบร้อยครับเก็บกวาดไปโอ้โห skill สุดท้ายอย่างสวย ในที่สุด Ezreal ของเราก็3ดาวสักทีฮะโหทำมาตั้งนาน <laughs> วันนี้อยู่กันกับฮาร์สติลฮะยิงยาวขั้นแรกมาตลอดเลยนะครับไม่ได้ขึ้นขั้น2เลยหาโยเดะไม่เจอพอเจอก็นู่นเนี่ยเปลี่ยนทีมแล้วนะครับไม่จำเป็นต้องใช้แล้วส่วนทวิตเฟสครับเป็นดิสโก้ฮะมาช่วย buff เปิดดิสโก้มาขั้นหนึ่งได้ heal หน่อยได้ความเร็วนิดหนึ่งนะครับเป็น headliner support แล้วกันวันนี้ถ้ามีเงินสักหน่อยก็คงเปลี่ยน headliner ครับเป็นเคนหรือไม่ก็จินนะครับเป็นตัว5บาท headliner ไปซึ่งก็จะมีลุ้น3ดาวขึ้นมาอีกนิดหนึ่งนะฮะแต่ตอนนี้แต้มมันไม่ไหวแล้วก็ใช้แบบนี้ไปไม่เสี่ยงดีกว่านะครับอ่ะวันนี้จบไว้เพียงเท่านี้ฮะขอบคุณทุกท่านครับที่เข้ามารับชมฮะและขอขอบคุณผู้สนับสนุนทุกท่านรวมทั้ง OverTopup ครับใครอยากเติมเงินเติมเกมในราคาถูกผมแนะนำร้านนี้เลยนะครับซึ่งจริงๆเนี่ยไม่ได้มีแค่เกม TFT เนาะมีเกมอื่นๆอีกมากมายนะครับสามารถเข้าไปดูที่หน้า Website ก็ได้หรือว่าไปติดต่อสอบถามที่หน้าแฟนเพจ OverTopup ได้เลยนะครับลิงก์อยู่ทางด้านล่างคลิปที่เป็น description นะฮะลองไปติดต่อสอบถามกันดูอ่ะไว้เพียงเท่านี้ฮะเจอกันใหม่ครับสวัสดีครับ
And I ain't playing games, I create my own lane, making pleasure out of pain, Turning life.